สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ซอย เอ็กเซนดี้ นะครับ ไทโทเคน เอ็กเซนดี้ แล้วก็ คอเกตปาโมลิฟนะครับ วันนี้นะครับผมจะพา มาดู บริษัท เอ็กเซนดี้ นะครับ มีการเปิดรับสมัครงานนะครับ ผมก็เพิ่งมองเห็นป้ายเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูป้ายกันว่าจะมีการเปิดรับสมัครงานตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ เอ็กเซนดี้ นี่คือ เป็น บริษัทที่น่าทำอีกบริษัทหนึ่งนะครับ 1 โบนัสดี 2 ค่าครองชีพเงินเดือนสวัสดิการทุกอย่างดีหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับ เขาจะมี ตำแหน่งงานอะไรว่างบ้างนะครับ มาติดป้ายรับสมัครตรงนี้นะ อันดับแรกเลยนะ ประกาศรับสมัครงาน technician นะครับ technician 2ตำแหน่งนะ เพศชายอายุ 21-25 ปีนะครับผู้การศึกษาปวช ปวส ช่างอุตสาหกรรมช่างการผลิตนะครับเกี่ยวข้องนะครับประสบการณ์ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ สามารถใช้เครื่องมือวัดได้มีความขยัน สวัสดิการโอ้โหดีมากเลย เงินเดือนตามตกลงนะครับ สถานที่ทำงาน เอ็กเซนดี้ ประเทศไทยอุตสาหกรรมซิตี้ชลบุรี มีรถรับส่ง มีวันรับประจำปี งานเลี้ยงประจำปีท่องเที่ยวประจำปีเงินช่วยเหลืองานแต่งงานบวชงานศพบิดามารดา ภรรยาสามีและบุตรนะครับ มีอาหารกลางวันฟรีค่ากะ100 บาทนะครับ ของขวัญวันเกิดประกันชีวิต AIA ค่าล่วงเวลาเบี้ยขยันกองทุนฌาปนกิจศพประกัน AIA ชุดยูนิฟอร์ม ตรวจสุขภาพประจำปี เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ วิธีการติดต่อก็ นี่นะครับ หรือว่ามาที่นี่เลยก็ได้นะ ตำแหน่งที่2นะครับ Sales Executive นะครับ ก็1อัตราเนาะเป็น male หรือ female หญิงผู้ชายก็ได้นะครับ ตำแหน่งที่3เห็นชัดไหมเนี่ย คือหมัวเนาะ ตำแหน่งที่3เป็น QC Engineer นะครับ รับเพศชายหญิงนะครับ 30-40 ปี ผู้การศึกษาปริญญาตรี วิศวกรรม อุตสาหการเครื่องกล สาขาเกี่ยวข้องนะครับประสบการณ์5 ปีนะครับ ที่4ก็โปรแกรมเมอร์นะครับจำนวน1อัตราเพศชายนะครับ อายุ 24-32 ปีวุฒิการศึกษาปริญญาตรี วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับหรือ วิศวกรคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ IT Staff นะครับ เพศชาย 25-30 ปี ปวส ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือจบการศึกษาที่เกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้เป็นป้ายใหญ่ ประกาศรับสมัครผู้ประกอบการรถตู้ รับส่งพนักงาน โอ้รถตู้ก็มีด้วย รถตู้ใหม่ป้ายแดง รถตู้อายุการใช้งานไม่เกิน 5 ปี เสนอราคามาทั้ง2ชนิด โรงงาน 4 ใช้รถตู้ 14 คันป๊อด รายละเอียดนะครับ ดังนี้นะครับเนี่ยนะครับ เขาจะมีรายละเอียดมาให้นะ สายบางแสน 5 เที่ยว ทางทราย 2 เที่ยว แยกเฉลิมไทย สายพนัส โอ้ยวิ่งกันเยอะเลยเนี่ย บ้านเก่าบางวัวกทมแฟมิลี่อีสเทิร์นโรงไฟฟ้าวัดอู ทองหลางบ้านบึงพนัสพนัส1บางทราย 3 บางทราย 1เสนอราคาที่ราคาน้ำมันดีเซลนะครับ B7 24.01 ถึง 27 ต่อลิตรนะครับ นี่นะครับตามรายละเอียดนี้นะ จดเอาไปเด้อ นี่นะครับ Exendi นะครับบริษัทที่เป็น บริษัทชั้นนำ อีกบริษัทหนึ่งของ นิคมอุตสาหกรรมนะครับ อมตะซิตี้นะครับ สามารถมาสมัครได้นะครับ อยู่ตรงสามแยก ถ้าคนอยู่ในอมตะเขาจะเรียกว่าสามแยกคอเกตนะครับ หรือสามแยกเอสเอ็นดีก็ได้นะครับ เป็นโรงงานใหญ่เนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้ ก็ พาเพื่อนมาดูนะครับว่า บริษัท Exendi นะครับเปิดรับสมัครงานนะ แต่ฝ่ายผลิตน่าจะเป็น subcontract นะครับ ตรงไปนี้จะเป็นซอยเป๊ปซี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้ มีคนได้งานจากคลิปของฮีโร่นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปของฮีโร่นะครับ จง ได้งานที่ดูที่หวังตั้งใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ล่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย